ขาหมูต้มยำน้ำแดง สุนทรชาแนล ครับวันนี้ ก็มีเมนูมานำเสนอนะครับ เป็นเมนู ขาหมูต้มน้ำแดงนะก็จะมีขาหมู ผ่าซีกนะแล้วก็มา ตัดเป็นชิ้นๆก็ชิ้นใหญ่หน่อยนะ แล้วก็จะมี ผมจะใส่เนื้อด้วยนะเพราะว่าขาหมูอย่างเดียวผมไม่สะใจผมนะจะใส่เนื้ออย่างเดียวก็ไม่อร่อย <laughs> จะใส่ไอ้ขาหมูอย่างเดียวมันก็ไม่อร่อย นะสูตรนี้มันต้อง มีเนื้อด้วยมีขาหมูด้วยนะครับก็นำเสนอนะวันนี้อยู่บ้านคนเดียว ทำกินอร่อยๆมีเมนูหลายอย่าง <laughs> แต่วันนี้นำเสนอขาหมูต้มน้ำแดงก่อนนะครับ เรามาดูกันว่า มีอะไรมั่งก็จะมีขาหมูแหละ นะครับ ขาหมูสำหรับผมอยู่คนเดียว ผมทำเผื่อเย็นด้วยนะ ก็จะขาหมู แล้วก็จะมี ขาหมูครึ่งเดียวนะครึ่งซีก ครึ่งซีกแล้วก็ตัดเป็นชิ้นๆมาแล้วก็จะมีเนื้อ สักก้อนหนึ่งสักประมาณครึ่งโลได้ไหม หั่น ใหญ่ๆเลยนะไม่เล็กนะหั่นใหญ่ๆเลย กินสะใจดีแล้วก็จะมี สำหรับเครื่องปรุงนะฮะ ตะไคร้นะฮะ เอ้ยตะไคร้ไม่ใส่ ตะไคร้นี่จะไม่ใส่จะใส่ข่านะของผมจะใส่ข่า ใส่ใบ ใส่ข่าแล้วก็ ใส่ หอมทุบกระเทียมทุบนะ หอมทุบกระเทียมทุบ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับพริกแกงเผ็ด พริกแกงเผ็ด ก็จะใส่มันจะทำให้น้ำมันเป็นสีแดง นะครับแล้วก็เผ็ด ได้รสชาติดีสำหรับสูตรผมนะสูตรคนอื่นไม่เกี่ยวนี่สูตรผมทำกินมานานแล้ว แล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของคนในครอบครัว <laughs> วันนี้อยู่บ้านคนเดียวก็ทำ กินนะครับเหลือไว้ให้แฟนเย็นๆเดี๋ยวก็เลิกงานมาก็กินกัน สำหรับ เราปรุงเราก็จะใส่รสดีนิดนึง แล้วก็ใส่ รสดีใส่ชูรสนะฮะแล้วก็ ใส่ เราจะใส่เกลือนะฮะ ส่วนน้ำปลานะน้ำปลาเราก็ใส่นะ ใส่พอมีกลิ่นหอมนะไม่ใช่เป็นตัว ไอ้นี่เป็นตัวปรุงนะความเค็มอยู่ที่เกลือ นะครับ มันก็จะออกเปรี้ยวๆนะ เปรี้ยวๆนิดนึง เป็นรสชาติของรสชาติต้มยำนะครับ รสชาติต้มยำมีอีกหลายเมนูนะก็จะทยอยทำออกมานะครับวันนี้ ผมว่างก็เลยทำมา จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ครับนี่ก็ ใส่มะเขือเทศนะ แล้วก็จะมี ข่า ใส่ข่าใส่มะเขือเทศและใส่รสดี นิดหน่อยนะครับ ก็จะชูรสตามสักหน่อยก็ได้นะ คือปรุงก็ไม่เยอะครับเกลือ รสดีแล้วก็ เกลือรสดีแล้วก็ชูรสนะฮะ ที่จะใส่กัน ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะใส่ พริกแกงนะ สำหรับต้มน้ำแดงเนี่ยนะ พริกแกงมะเขือเทศนะเป็นหัวใจสำคัญนะ ถ้าเปรี้ยวไม่พอนะครับถ้ามะเขือเทศก็เปรี้ยวไม่พอเราก็จะ ใส่ มะขามเปียกนิดนึงนะฮะ ดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ตอนนี้น้ำก็เดือดได้ที่แล้วนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะ ใส่ เนื้อหมูลงไปเลยนะฮะขาหมูนะ ขาหมู หั่นเป็น นี่นะครับขาหมูหั่นเป็นชิ้น แล้วเพิ่มเนื้อด้วยนะ ขาหมูหั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็เพิ่มเนื้อ ใส่ลงไปเลยนะครับต้องใส่ตอน น้ำเดือดเต็มที่นะครับ ถ้าไม่งั้นมันจะคาวนะ ดูขั้นตอนให้ดีนะครับ ใส่เข้าไปเลย ไม่งั้นมันจะคาว เราก็คนหน่อยนึงนะ คนให้มันเข้ากัน ปล่อยให้สุกนะเดือดให้สุก ใจดีก็ตุ๋น นานๆหน่อยก็ดีนะ ตอนนี้ผมใส่รสดีชูรสผมใส่นิดเดียว ชูรสก็ไม่เยอะนะ คนที่ไม่ชอบชูรสก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับใส่แต่รสดี ผมใส่รสดีไปแล้วชูรสผมใส่แค่นี้ กล้องก็ไม่ค่อยจะดีนะ เดี๋ยวก็หัวทิ่มเพราะตัวล็อก ขาตั้งกล้องหายนะ ทนดูกันหน่อยนะ <laughs> ตัวล็อกไอ้ตรงคอมันหาย ใส่เกลือไปแค่นี้ก่อนนะครับเกลือป่น ใส่ลงไป แค่นี้แหละครับเครื่องปรุงก็ไม่มีอะไร รสชาติก็จะออกมาสำหรับขาหมูต้มน้ำแดงเนี่ยนะครับ รสชาติก็จะออกมาเปรี้ยวนะ นี่นะครับ รสชาติก็จะออกมาเปรี้ยว แล้วก็เค็ม ก็ไม่ถึงเค็มนะ เปรี้ยวแล้วก็เค็มแค่นั้นแหละครับรสชาติมัน ก็ สำหรับไอ้เครื่องปรุงตัวอื่นนะก็จะมี ผักขึ้นช่ายนะ ไอ้ ต้นหอมหอมที่จะใส่นะต้นหอม ผักชีไทยแล้วก็ขึ้นช่ายนะครับ ที่เราจะใส่นะครับก็มีแค่นี้นะครับ แล้วก็ใบมะกรูดอีกอย่างหนึ่งนะใส่เข้าไป ใบมะกรูด ใบขึ้นช่ายต้นหอมต้องใส่ตอนสุกแล้วนะครับชิมได้รส แล้วนะครับ สำหรับหอมผักชีใบมะกรูด แล้วก็ขึ้นช่ายนะ จะดูต่อไปนะครับ ครับขั้นตอนนี้ก็จะลืมไม่ได้นะครับนี่เลยนะครับ มีหอมทุบ หอมแดงนะหอมเดียมทุบกระเทียมทุบก็ใส่ลงไปเลยนะ จะให้ดีก็ใส่ก่อนนะครับ นี่ผมก็ลืมมันเครื่องปรุงมันเยอะ ก็ใส่ไปตามนี้แหละครับ หอมแดงทุบกระเทียมทุบนะ ใส่ลงไปสำหรับ สูตรนี้เป็น ผมทำกินมานานแล้วนะ เรียกขาหมูต้มน้ำแดงนะ ก็จะมีพวกพริกแกงแดงพริกแกงตัวนี้ ก็เป็นพริกแกงเผ็ดนะ หอมแดงทุบกระเทียมทุบนะ ใส่ลงไป เดี๋ยวก็รอชิมนะครับมันจะออกเปรี้ยวๆนิดนึงนะครับกลมกล่อม ออกรสต้มยำบ้านเราเนี่ย เกือบจะต้มยำนะ ตอนนี้ก็กำลังเดือดพล่านได้ที่เลยนะ ก็จะชิมนะครับเป็นขั้นตอนการชิม ว่าจะอร่อยไหม ถ้าอร่อยได้ที่แล้วเราก็จะปล่อยให้เปื่อยนะ พอได้สักระยะหนึ่งนี่คือสุกแล้วนะครับสุกแล้วแต่ยังไม่ได้ที่ เราก็ต้องมาชิมก่อน ชิมว่าถ้ารสชาติอร่อยแล้วก็ จะปล่อยให้ เปื่อยเลยนะ ก็จะชิมดูนะฮะ นี่นะครับ ชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไงแต่ว่า รสชาติจะออกเผ็ดๆนะนิดนึง ตอนนี้ความกลมกล่อมได้ที่แล้วนะ แต่ผมก็ ความเปรี้ยวยังไม่ได้นะเดี๋ยวผมจะเติม มะขามสักหน่อยนะมะขามเปียกสักหน่อย ผมก็ไม่พิธีรีตองนะมะขามเปียกนะ พอเติมก็จะ เอาเป็นก้อนๆมาใส่เลย ไม่พิธีรีตองไม่ไปคั้นเป็นนงเป็นน้ำอะไรให้มันยุ่งยาก เหลือแต่ความเปรี้ยวนะ รสชาติอื่นโอเคแล้วนะ เผ็ดก็ประมาณพอดีพอดี นะครับเผ็ดเค็มนี่พอดีเลยล่ะ เหลือแต่ความเปรี้ยวนะ เอาความเปรี้ยวนิดนึงแล้วก็จะปล่อยให้เปื่อย จะเจออีกหน่อยนะครับเจอกัน นี่นะครับ เรื่องกับข้าวก็ไม่ได้มากมายแล้วครับผมนี่มะขามเปียกนะ ก็ใส่ลงไปเลย ไม่ทำนงน้ำเลยครับ ทำกินเองนะ รสชาติที่เราต้องการก็โยนลงไปแค่นี้แหละ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมดูอีกทีก็ความเปรี้ยวใช้ได้แล้วก็จะตักมะขามเปียกออก เพราะว่าถ้าปล่อยไว้นานมันก็จะเปรี้ยวเกินไปนะ เดี๋ยวดูกันนะครับ ครับตอนนี้ เราก็จะชิมดูนะครับว่ามันจะเปรี้ยวโอเคไหมนะครับ โอเคนะครับ ความเปรี้ยวใช้ได้แล้วเราก็จะตัก นี่นะครับมะขามเปียกทิ้งไปเลย เพราะว่า เอาไว้ก็ ไอ้นี่เปล่าๆนะครับ เดี๋ยวตักทิ้งไปเลย ครับรสชาติก็โอเคแล้วนะครับ อะไรก็ใช้ได้แล้วนะ เดี๋ยวผมก็จะใส่ พร้อมที่จะกินแล้วนะ นี่นะครับก็มี ขึ้นช่าย ผักชีต้นหอมแล้วก็ใบมะกรูดนะใส่แล้วก็พร้อมปิดไฟไปเลยนะ พร้อมที่จะกิน นี่นะครับไม่มีพิธีรีตองอะไรมากนะ ใส่แล้วคนนิดนึง ไม่ใช่คนแล้วครับ ทำให้มัน นี่นะครับก็ พร้อมที่จะกินแล้วก็ปิดไฟเลยนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขาหมูต้มยำน้ำแดงนะครับ เป็นสูตรที่ผมทำกินมานานแล้วนะ ไปดูการกินกันนะครับ นี่แหละครับคือ ขาหมูต้มยำน้ำแดงของผมนะครับ ทำเองกินเองนักเลงพอ <laughs> อร่อยนะฮะลองทำกินดูกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ นี่ครับผมก็จะทำการกินไปเลยนะครับ กินคนเดียวครับวันนี้ ไม่มี แม่บ้านไปทำงานเดี๋ยวเย็นๆก็เจอกันนะครับสวัสดีครับอีกทีครับ
สุนทรชาแนล